สาขาเทิงเจียงฮายนะครับ วันนี้เฮาก็อยู่ตี้สวนของแม่ยายนะครับเนาะ บ้านห้วยตุ่มครับเนาะ ครับ ตำบลงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้เฮาก็จะมาติดตามผลการใจ๊ปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเม็ดโอทูเอเวอเรสต์นะแม่เนาะ
เจ้า
ครับ แม่อู้เลยครับผม เป๋นจะใดบ้างครับ ก๋าน
ตั้งแต่ใจ๊ปุ๋ยมานี่มันก็ได้ผลผลิตดีมาหน้อย
ครับ
จาก ครับ 8 แก่นก็ได้ 13 14 แก่น
ครับ แต่ก่อนเป๋นจี้ก่อครับแม่ ก่อนใจ๊นี่
ก็ได้เจ็ดแปดแก่นบ่ได้
บ่ได้นะแม่เนาะ เจ้า หลังใจ๊นี่เห็นความแตกต่างไหมเนาะ
ผลแตกต่างก็ได้เพิ่มมาสี่ห้าแก่นเดี๋ยวนี้นะ
ครับ ครับ อย่างเช่นว่าต้นนี้นี่ แต่ก่อนนี่บ่ได้เลยแม่ ต๋ายนึ่งเนาะ
ต๋ายนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ได้สามสี่ก๊อกแล้วเนาะ
ครับ เดี๋ยวนี้นี่กี่มีดเต็มก๊อกครับแม่ ตอนนี้ ต้นนี้
สี่ กี่มีดนะ 2 มีดนี่ก่ะ
2 มีดก็เต็มก๊อกแล้วครับ
2 มีด
โอ้ จากตี้แต่ก่อนนี่ต๋ายนึ่งบ่ใค่ออกไปเนาะ
บ่ออก
ครับ โอ้ เดี๋ยวนี้เป๋นก๊อกลิตรกึ่ง
ก๊อกลิตรกึ่ง
ครับ เต็มแล้วนะครับ 2 มีดถึง 3 มีดก็เต็มแล้วแม่เนาะ
2 มีดก็เต็มแล้ว
ครับ
เจ้า แม่ตี้ว่าแม่ขายได้ 20,000 ป๋ายนี่ มียางกี่ต้นก่อแม่
ครับ
1,200
1,200 ต้นแม่เนาะ
200 ต้น
ขายได้ 12,000 แม่เนาะ
ขายได้ 20,000 ป๋าย
20,000 ป๋ายแล้วแม่ล่ะ
เกือบ 22,000
22,000 โอเคครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นนักแม่เนาะ
เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ แม่มีหยังจะฝากถึงเกษตรกรสวนยางของเทิงก่อครับ อำเภอเทิง
นะ
ครับ
ถ้าคนใดบ่ได้ใจ๊ก็หื้อได้ใจ๊ไป ปุ๋ยเอเวอเรสต์ก็โอทู
ครับ
ได้ผลผลิตดีหน้อย ฝากเจ้าสวนยาง
ครับ ครับ บ่เจื้อต้องลองผ่อแม่เนาะ
คนใดบ่เจื้อก็ลอง บ่ลองก็บ่ฮู้
โอเคครับ จะใดก็วันนี้ก็ขอบคุณแม่ยายมากๆ นะครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ